Solo Raid ด้วยริวโกะ EP ที่ 2 โอเคกราบสวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับผมในวันนี้ครับเราก็อยู่กับการ solo raid ครับด้วยริวโกะนะครับผมเป็น EP ที่ 2 กันแล้วนะครับซึ่งใน EP นี้นะครับเราจะไป solo raid ที่เป็น 19 wave ครับผมซึ่งก็จะได้แก่ raid เมเลโอดัส raid กัต raid ทันจิโร่นะครับแล้วก็ raid พุชชี่ครับผมส่วน raid เพนนะครับผมเราจะตัดไว้เป็น EP ที่ 3 แล้วกันนะครับเนื่องจากว่า raid เพนเป็น raid ที่มันมีขั้นตอนหลายขั้นตอนนะครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับผมและสำหรับเซตที่ผมใช้ในวันนี้นะครับก็จะเป็นนี่เลยครับมิคาสะ off ไฟนะครับเรียวโกะ off โคตรระยะนะครับแล้วก็คูริลินครับใส่เป็น off ระยะธรรมดาครับหนวดดำ off หนวดดำแล้วก็ไอจัง off รุ้งนะครับผมสปีดวากอน off ลดราคา 15% ครับผมซึ่งสำหรับ raid 19 wave เนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็น raid ธาตุมืดนะครับคุณผู้ชมซึ่งมิคาสะก็ชนะธาตุด้วยนะครับทำให้บทบาทของมิคาสะเนี่ยค่อนข้างจะสูงมากเลยนะครับใน raid 19 wave นะครับเนื่องจากมันชนะธาตุนะครับผมโอเคและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ raid เมลิโอดัสกันเลยครับไปกด normal ครับผมรีบวางสปีดวาสกอนเลยครับเดี๋ยวเราจะเล่นกันประมาณตรงกลางนะครับผมก็เราจะเล่นกันบริเวณนี้นะครับทัพของเรานะครับทัพหลักอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวช่วงแรกๆอาจจะมีเคลียร์ตัวหลังนิดหน่อยแต่ว่าทัพหลักเราก็คือต้องบริเวณนี้นะครับเพราะว่าริวโกะเราจะวางตรงนี้ เพื่อให้มันครอบตรงนี้นะครับผม ส่วนมิคาสะก็จะวางกลางๆ map เลยนะครับตีแบบรอบทั้ง map ไปเลยโอเคใน wave 1ครับเดี๋ยวพอมันขึ้น clear wave นะครับเราจะสามารถอัพสปีดวากอนได้1ทีครับก็รอนิดนึงฮะ ขึ้น clear wave ครับอัพครับผมใน wave ที่2นะครับให้คุณผู้ชมวางมิคาสะตรงนี้นะครับแล้วค่อยอัพสปีดวากอนนะครับ คือถ้าเกิดเราเล่นคูณ3เนี่ย มันจะชนบ้านก่อนไงเดี๋ยวมันจะไม่ทันเว้ยเราก็เลยต้องวาง wave นี้นะครับ แต่ถ้าเล่นคูณ1คือวาง wave 3ก็ได้นะครับได้เหมือนกันนะ wave 3ครับเราครับไปอัพสปีดวากอนต่อครับ รอตังอีกนิดนึงฮะ มีตังเราจะวางมีคาสาเพิ่มนะครับวางไปเรื่อยๆเอาสัก8ตัวไปเลยฮะ เนี่ยเราก็วางไปฮะ ตรงนี้เราสแปมมีคาสาไปเลยครับนี่เอาให้มันเยอะๆวางเข้าไปอ่ะ อย่าไปงกฮะอย่าไปงก โอเคเดี๋ยวผมวางไม่ทันแล้วจากนั้นครับให้เราวางไอ้คูริลินไปด้วยครับวางไว้ตัวหนึ่งพอแล้ว ให้มัน stun ได้ก็พอแล้วแล้วก็อัพมิคาสะต่ออัพไอ้สปีดวากอนต่ออันนี้ต้องเสร็จตั้งแต่ wave 4แล้วนะแต่ทีนี้เมื่อกี้ผมวางตัวไม่โดนจุดวางตัวไงไปวางติดหินมันก็เลยไม่ทันฮะตอนนี้มันขึ้น wave 5ไปแล้วโอเคเดี๋ยวเราวางไอจังเลยครับผมไอจังก็ผมก็จะวางบริเวณนี้นะครับแล้วก็อัพ1ทีฮะ อัพไป อัพสปีดวากอนต่อเลยครับ ตรงนี้ผมก็จะยังไม่ buff นะครับคุณผู้ชมตรงนี้พอมีตังปุ๊บนะคุณผู้ชมนะ มีตังปุ๊บคุณผู้ชมก็วางมีคาสาเข้าไปครับ นี่ได้2ตัวพอดีปั๊บคุณผู้ชมก็ buff ได้เลยครับเพราะว่ามีตัวในระยะละมีตัวในระยะ buff แล้วนะครับ โอเคสวยงามครับ อ่ะ wave 7ครับคุณผู้ชมวางมิคาสะเข้าไปอีกครับ ดูซิระยะ buff เราเป็นไง โอเคสวยงามครับนี่วางเข้าไปเลยให้ครบ8ตัวไปเลยฮะ แล้วค่อยกลับมา Speed Wagon ต่อ อัพไอจางต่อ สวยงามครับคุณผู้ชมมีมิคาสะอยู่ข้างหลัง8ตัวถ้าเกิดเราเหลือว่างๆเราก็วางคูริลินเพิ่มไปด้วยก็ได้นะครับอาจจะวางไล่แบบวางตามทางก็ได้นะ แบบนี้ เนี่ยเพื่อให้มันแบบ stun ทั่วๆนะครับคุณผู้ชมโอเคพอเรามีตังค์ 30,000 นะครับเดี๋ยวเราได้เวลาวางริวโกะแล้วครับ เราก็จะวางบริเวณตรงนี้เลยนะครับคุณผู้ชม แบบนี้นะครับอัพไปครับอัพไปครับแบบนี้ครับ นี่เลยฮะตรงเนี้ย wave ข้างหน้าเนี่ยมันสบายๆแล้วทีเนี้ยเหลือข้างหลัง ข้างหลังเนี่ยเราอาจจะเหนื่อยหน่อยในช่วงเคลียร์ตัวพวกนี้เราก็มาไล่วางสแปมไปเลยครับมีตัวอะไรให้สแปมสแปมไปก่อนครับ พอเคลียร์หมดแล้วมันก็จะสบายแล้วนะครับคุณผู้ชม เนี่ยสแปมเข้าไปเลยครับอย่าไปงกฮะอย่าไปงก เงินเรามันเหลือเยอะอยู่แล้วนะคุณผู้ชมนะ ตรงนี้ก็พอวางเสร็จปุ๊บก็มาอัพ Speed Wagon ต่อครับแล้วก็อัพไอจังสลับกันไปครับ ประมาณนั้นนี่เข้าใจใช่ปะ พยายามอย่าไปงกตังคุณผู้ชม วางไปเดี๋ยวเราอัพ Speed Wagon ต่อครับอัพไอจังต่อครับ170,000นะครับผมเดี๋ยวเรามี170,000ปุ๊บเราก็อัพตัวนี้ให้มันตีแอร์ไปเลยครับจบตรงนี้เนี่ยอย่างมันจะมีตัว powerful หลุดมาใช่ไหมคุณผู้ชมคุณผู้ชมก็อัพคูริลินครับผม อัพไปเลยครับอัพสัก 2-3 ตัว อัพไปเลยครับตัวละ2ที ใช้ตังค์ไม่เยอะหรอกตัวละ2ที อัพไปตัวละ2ทีฮะอัพไปเลย โอเคแล้วก็กลับมา Speed Wagon ต่อ แค่นี้เอง ชิวๆฮะ กลับไปด้วยแหละเพราะว่ายังไงมันก็ต้องตีตัวแอร์อยู่แล้วไงคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นก็อัพไปเถอะยังไงมันต้องตีตัวแอร์ตรงนี้มีตังเหลือเรามาเสริมคูริลินข้างหลังเพิ่มอีกนิดนึงฮะ เอาแค่ขั้นอัปเกรดไม่เกินอัปเกรด4นะคุณผู้ชมเพราะว่า เราอยากให้มันเป็น Full AOE แบบนี้ต่อไปนะครับ โอเคมีตังค์เท่านี้ได้แค่นี้แหละพอละโอเคตอนนี้นะครับเรามีตังค์180,000นะครับซึ่งอัพริวโกะตีแอร์ได้ก็อัพเลยครับ เรียบร้อยฮะ ทีนี้ก็สบายๆหายห่วงละเรื่องตัวแอร์ตายหมดแน่นอน 1,000,000% เราก็ Speed Wagon ยาวๆอย่างเดียวเลยครับตอนนี้ถึง wave 15อัพแค่เนี้ยเพียงพอแล้วนะครับคุณผู้ชมอัพถึง wave 15พอนะครับ ไอจังก็ได้แค่นี้แหละ Speed Wagon ได้แค่นี้แหละไม่เป็นไรฮะ ไม่ต้องไปเสียดายมันครับเราก็มาวางหนวดดำครับ เดี๋ยว ผมต้องถอยกลับไป ขายมิคาสะ4ตัวนี้ก่อน ขายก่อน แล้วก็รีบมาวางหนวดดำครับคุณผู้ชม เพราะว่า unit มันเต็มฮะไม่ใช่อะไรหรอก ตั้งเป็น last ด้วยนะคุณผู้ชมนะ เวลาเราวางหลังจุดเกิดแบบนี้นะครับ ให้ตั้ง last ด้วยนะครับ อัพตันไปเลยก็ได้ มันจะได้ไกลๆ จะได้แบบ slow โดนหลายๆตัวใช่ป่ะ อัพแบบนี้นะฮะ แล้วก็ไปเก็บคูริลินมา เอาคูริลินมา2ตัวครับ วางหน้าบ่อเกิด ปรับแบบนี้ฮะ วางหน้าบ่อเกิด2บ่อเลยนะ2บ่อเลย แบบนี้ โอเค เราก็ขายมิคาสาตัวหลังด้วยครับ เพราะว่าเราจะเอามาใช้นะครับ คุณผู้ชม เนี่ย ขายไป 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 ขายให้หมดฮะ เราจะเอามาใช้ไงโอเคเดี๋ยวเราอัพเรียวโกะขึ้นก่อน สวยครับ จากนั้นครับคุณผู้ชมเอามิคาสะวางกลางๆ map หน่อยนะ นี่วางเข้าไป รับให้ตันเลยครับ เนี่ยวางเข้าไป วางทั่วๆฮะ ให้มันโดนทั่วๆ อ่ะ เดี๋ยวเราจัดกองทัพตรงนี้แล้วกัน อ่ะ วางเข้าไปเลยเนี่ย 4ตัว เอาเท่าที่ตังมี ผมว่าตังน่าจะเพียงพออัพมิคาสะ8ตัวได้ใช่ป่ะ ผมว่าได้นะ ตังเหลือบานครับ ทีนี้ วางคูริลินได้อีก อ่ะ ผมก็จะไล่วางคูริลินแบบ ว่าให้มัน stun ไปเรื่อยๆอ่ะคุณผู้ชม เข้าใจ feel ป่ะ แบบให้มันแบบ ให้บอสมันโดน stun ไปเรื่อยๆอ่ะ แบบไม่ให้มันถึงบ้านเราเร็วอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยก็วางไป ให้มัน stun ไป อ่ะ โอเค max unit ไม่เป็นไรครับ เหลือตังค์200,000ฮะ รวยจัดเลยตอนเนี้ย โอเค เดี๋ยวเรามีคาสาไว้ตั้ง strongest ไว้ด้วยนะครับคุณผู้ชม สัก2 3 4ตัวก็ได้ อ่ะ3ตัวแล้วกัน4ไปเลยแล้วกันนะ5ไปเลยแล้วกัน เฮ้ย ตั้งแม่งให้หมดเลยสรุป ตั้งให้หมดเลย อ่ะ ผมตั้งตี strongest หมดทุกตัวเลยครับ มีคาสะ ตัวในตัวนี้มัน Full AOE อยู่แล้วนะคุณผู้ชม มันก็เลยไม่ต้องตั้งอะไรนะฮะ สบายๆ อ้าวผมลืมเปิดคูณ3เหรอวะ ก็ว่าทำไมบอสมันเดินช้าจัง ปัดโถทุก step นะครับ เขาเรียกว่าการลงแบบลงไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้นะ โอเค ตอนนี้บอสตายหมดแล้วนะครับผมก็ผ่านมาได้อย่างไม่ยากเย็นเท่าไหร่นะครับ ก็อาจจะมีช่วงชุลมุนบ้างนิดหน่อยฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันที่ raid ต่อไปกันเลยครับผม เป็น raid berserker สุดรักของทุกคนละกันครับ มา raid Berserker ครับผมก็เข้ามาถึงก็กด normal ครับเตรียมวาง Speed Wagon ครับผมวางปั๊บ wave แรกก็รอมันขึ้นเคลียร์ wave แล้วก็กด up Speed Wagon ครับผม wave 3ครับเดี๋ยวเราวาง มิคาสะตรงนี้ก่อนเลยครับคุณผู้ชม จากนั้นครับเดี๋ยวเราวางตรงนี้เพิ่มฮะ แล้วเราก็วางตรงนี้เพิ่มครับ แล้วเราก็รอ up Speed Wagon ครับ up ครับ up ครับ โอเค wave ที่4นะครับคุณผู้ชมก็ up Speed Wagon เข้าไปครับ รอที่จะวางไอจังครับผมไอจังรอบนี้ผมวางตรงนี้แล้วกันเฮ้ยผมจะขยับมาเล่นข้างหลังนิดนึงนะคุณผู้ชมผมจะเล่นประมาณตรงนี้นะครับ up ตัวฟาร์มตังไปครับ up ไปครับ up ไปอย่าหยุดครับตรงนี้ตังที่เหลือนะครับผมเดี๋ยวเรา buff ก่อนเรา buff ก่อนตังที่เหลือนะครับวางมิคาสะครับ วางเข้าไปเยอะๆครับ วางแบบ no ego ครับ up Speed Wagon ครับ up ไอจังครับ มิคาสะตัวนี้เราขายทิ้งไปเลยครับตอนนี้มีตัง30,000ใช่ไหมครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมก็เอามาวาง ไอ้เจ้ากรรไกรแมนเลยครับเดี๋ยวผมจะวางบริเวณตรงนี้ครับ กด up 1ที2ทีครับผม บอกเลยว่าตึงฮะจากนั้นครับ up Speed Wagon ครับ up ไอจังครับ up Speed Wagon ต่อครับ up ไอจังต่อครับตอนนี้ก็ค่อนข้างจะชิลสบายๆเลยนะครับคุณผู้ชมแล้วก็เดี๋ยวตอนนี้มันจะปิด skip wave ไม่ได้มั้งผมไม่แน่ใจนะน่าจะอ้าวยัง skip ได้อยู่ว่ะมันก็ up ต่อดิ skip ได้อยู่ก็ up ต่อครับ skip ได้ก็ up ต่อแค่นั้นแน่อ้าว skip ได้ก็ up ต่อดิ up ต่อเลยโอเคใน wave 13ครับ up ตัวนี้ให้มันตีแอร์เลยครับเจ้าริวโกะของเรา จากนั้นก็ไป up พวก Speed Wagon ไอจังทีหลังครับนี่ตังมาก็ up ครับตังไม่มาก็ไม่ต้อง up แค่นั้นแหละชิวๆไป โอเคติด wave 13นะครับ skip ไม่ได้ฮะเดี๋ยวรอก่อนนะครับอุ้ยมีตัง 4,000 ว่ะผมไปวางหนวดดำข้างหน้าไว้สักตัวหนึ่งดีกว่า ผมจะวางประมาณตรงนี้ ตั้ง last เลยครับ เอ้ยไม่ใช่ last ไม่ใช่ last ตั้ง first ถูกแล้วไม่ต้องตั้งอะไรเลย โอเค นี่อันนี้ถูกต้องละอันนี้ถูกต้องละ โอเค อันนี้ก็ชิวๆไปครับก็คุณผู้ชมสามารถเลือกได้ว่าจะให้มันเคลียร์ให้หมดหรือจะรอหรือว่าจะกด skip อันนี้ก็แล้วแต่คุณผู้ชมแล้วกันแต่ผมชอบปล่อยนะ ปล่อยมาเล่นไปของมันเรื่อยๆอ่ะ มันเหลือน้อยละไป skip เลย ไป up Speed Wagon ต่อครับรอจับจนถึง wave 15เลยนะครับคุณผู้ชม up Speed Wagon ต่อครับอ้าวตังเหลือครับ up ไอจังครับ โอเคตังหมดแล้วนะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวเรารอ up เจ้าเรียวโกะ wave หน้า up ได้อีก up อีกขั้นหนึ่งให้เป็นขั้นอัพเกรด5นะครับตีระยะ116นะครับโคตรไกลฮะ นี่เลยฮะ โอ้โหบอกเลยว่า โคตระจะโหดโคตระจะตึงฮะโอเคก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการอัพเสร็จแล้วครับต่อไปครับให้เรานะครับทำการมาไล่อัพเจ้ามิคาสะครับผม โอ้โหบอกเลยว่ามิคาสะระยะไกลมากๆนะฮะ ขออัพไปเลยครับ อัพไป ตรงนี้ครับอัพไปครับ คือตังมันเหลือแล้วเราก็อัพแต่มิคาสะนั่นแหละ แล้วก็มาร์คข้างหลังด้วย เดี๋ยวตัวหนึ่งเนี่ยผมจะตั้งให้มันตี สตองเกตไว้ตัวหนึ่งนะครับ โอเคตอนนี้ wave 19แล้วนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราทำการนะครับมา slow บอสฝั่งนี้ก่อนนะครับตั้งลาดครับ อัพครับผม ส่วนฝั่งนี้เนี่ยเดี๋ยวเรา slow สักประมาณแถวแถวนี้ก็ได้ ฝั่งนี้ให้บอสมันเดินมาเร็วๆหน่อยเดี๋ยวเราไปดูระยะมิคาสะก่อน ว่าไกลสุดมันคือตรงไหนนะฮะ อ๋อไกลสุดก็คือตรงนี้นะครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเรายังไม่ต้องรีบ slow ก็ได้เรา slow ตรงสักตรงนี้ก็ได้ฮะ เดี๋ยวรอบอสเดินมาใกล้ๆ ปั๊บโอเคเนี่ย slow เลยเรียบร้อยฮะ ฝั่งนี้เป็นไง ฝั่งนี้โอเค slow เสร็จแล้วครับ นี่ปล่อยไหลชิวฮะ สบายสบายกูอยากวางคูริลินวะมันวางตรงไหนได้วะไม่มีที่วางเลยเหรอ ถามจริง คือข้างนอกเนี่ยมันไม่มีเนินวางเลยเหรอวะ หลังคาบ้านสักหลังนึงอะ มันมีแต่ตรงนู้นเหรอคือข้างนอกนี้ไม่มีเนินให้เราวางคูริลินเลยอ่ะคุณผู้ชม โอ้ผมเสียใจว่ะโล้นซ่าของผมไม่ได้ออกโรงนะในด่านนี้เดี๋ยวเราไปรอลุ้นกันว่าบอสมันจะตายหรือเปล่านะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวตัดภาพไปตอนบอสใกล้ตายแล้วกันแต่ถ้ามันไม่ตายก็ตัดภาพไปตอนบ้านแตกแค่นั้นแหละ เดี๋ยวบอสตัวหนึ่งจะตายแล้วครับคุณผู้ชม บอสหนึ่งตัวใกล้ตายแล้วครับ100 ล้านครับ เหลือเพียง100 ล้านแตกไปหนึ่งครับบอสแตกหนึ่งครับอีกตัวหนึ่งอ่ะ อีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ โอ้ยเลือดเกือบเต็มหลอดเลยนะคุณผู้ชมนะตัวนี้นะ และมีคาสาบ8ตัวกำลังลุมตีครับพร้อมกับเรียวโกะครับเอากรรไกรฟาดหน้าฟาดหน้า ฟาดหน้า โอ้แล้วเป็นกรรไกรเพลิงด้วยนะครับคุณผู้ชม ตัดให้ขาดเลยจับจับจับตัดให้ขาดเลยจับจับจับอ้าวเหมือนจะตีไม่ถึงแล้วว่ะ อ๋อตอนนี้นะครับบอสมันหลุดระยะของเรียวโกะไปแล้วนะครับคุณผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงต่อนะครับด้วยพลังแห่งมิคาสะ ชนะธาตุด้วยนะครับคุณผู้ชมมิคาสะของเราชนะธาตุด้วยนะครับ damage คูณ3นะครับไหน buff ปั๊บ damage 4.4 ล้านนะครับคูณ3 4 32นะครับ12 13 ล้านกว่านะครับเฉลี่ยตกแล้ว damage ตัวละ13 ล้านนะครับคุณผู้ชมลุมสะบั้นหน้ามันเข้าไปนะครับโหนสลิงไปปาดท้ายทอยคอแทบขาดนะฮะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
โอ้บอสกีฟิตเหลือเลือด 2.8B เท่านั้นครับคุณผู้ชมมันจะรอดไปได้หรือเราจะฆ่ามันได้นะครับมันจะถึกเพียงพอสำหรับมิคาสะ8ตัวบวกกับเรียวโกะเทพแห่งกรรไกรหรือไม่ ปาด ปาดเจอแม่สาวกันไกลกูฟาดคอขาดฟันคอขาดตัดคอขาด บวกกับแม่สาวแอคแมน
มีอีกไหมไอ้งามไส้
โหนสริงปาดท้ายทอยคอขาดตอนนี้เลือดเหลือ400ล้าน300ล้าน200ล้าน100ล้านครับไม่ถึง100ล้านและแตกไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยครับคุณผู้ชม ก็กรีฟิตนะครับก็ได้พ่ายแพ้กับบรรดาสาวๆของเราครับคุณผู้ชมครับและนี่ก็คือการลง raid Berserker ด้วยเรียวโกะจริงๆก็มิคาสะก็มีบทสำคัญอยู่นะเคและ raid ต่อไปครับ raid ทันจิโร่ครับคุณผู้ชมครับป่าเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับสำหรับซัน raid ครับ และนี่คือซัน raid ครับผมเข้ามาถึงก็กด normal ฮะวาง Speed Wagon ป้าบสำหรับ raid นี้เราจะเล่นประมาณสัก wave 3นะครับคุณผู้ชม wave 3มันจะชนบ้านนะเราต้องรีบเล่น wave 3เลยมันเป็นบังคับไฟนะคุณผู้ชมนะเคพอขึ้นเค wave ก็ up นะครับ wave 2ก็ up ครับเดี๋ยวเราจะเล่น wave 3แล้วเดี๋ยว wave 2ขึ้นเค wave เรา up ได้อีกมาใจจดใจจ่อจนไม่เห็นกับตา จริงๆเราเล่น wave 2ก็ได้นะคุณผู้ชมนะมันก็ไม่ต่างกันหรอกนิดๆหน่อยๆแล้วก็ up วางๆไป วางๆไป วางๆไปเถอะ วางไปเยอะๆอย่าไปงกด่านพวกนี้เราใช้ตังค์ไม่ค่อยเยอะอยู่แล้วนะครับเราไม่ต้องงกฮะเราไม่ได้เล่นแบบว่าเอาไอเซนมานะถ้าเล่นแบบเอาไอเซนมานะมันต้องงกนิดนึง ด่านพวกนี้คือเราไม่ต้องงกนะครับอ้าวแม่งชนบ้านด้วย ก็ถ้าไม่อยากโดนชนบ้านก็วางตั้งแต่ wave 2ไปเลยครับเหมือนพวก raid ไอ้นั่นน่ะไอเหมือน raid เมเลียวดัสอ่ะโอเคตรงนี้เราวางไอจังครับผมวางไปก่อนยังไม่ buff นะต้อง up ขั้นหนึ่งก่อนค่อย buff ไม่งั้นไม่คุ้มฮะแบบนี้นะครับ up ขั้นหนึ่งเราค่อย buff ผมลืมคูณ3อีกแล้ว หันไปคุยกับเพื่อนแป๊บเดียวลืมเลย up Speed Wagon ครับ up ไอจังครับเอ้ยเดี๋ยวผมขายไอ มีคาสาตัวนี้ดีกว่ามันอยู่ใกล้ไอจังเกินนะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะขยับมาสักตรง นี้แล้วกันup Speed Wagon ครับ up ไอจังครับ มีตังเราก็วางคูริลินซะหน่อยฮะให้มันแบบว่าช่วย stun ฮะ วางไปมั่วๆนั่นแหละวางไปเลย wave นี้ครับให้เราวางเจ้าตัวนี้นะครับไอ้ริวโกะนะครับ up เป็น Full AOE ครับแบบนี้ครับ แล้วค่อยฟาร์มตังต่อครับ นี่มันก็จะ easy chill หน่อยเพราะว่าจุดวางมันค่อนข้างจะแบบดีนะดีกว่าด่านที่แล้วเยอะ ไอ้ด่านกัดด่านเมลดัสจุดวางมันไม่ค่อยเฟี้ยวนะ ไอ้ด่านกัดไม่เท่าไหร่ด่านเมเลียวดัสนี่คือจุดวางโคตรแย่นะฮะคุณผู้ชม ไม่เป็นไรฮะ เล่นไปเล่นไปเนี่ยด่านนี้ก็ชิลชิลนะ จุดวางตัวมันค่อนข้างจะครอบคลุมโดนเยอะนะครับเคตังที่เหลือครับเราก็มาวางคูริลินเพิ่มฮะ เพื่อให้มันช่วยกันตีแอร์ครับคุณผู้ชม วางไปเลย วางแบบ no ego ฮะ up Speed Wagon ต่อครับ ปากกาไปจางต่อครับ ตอนนี้ก็คูริลินเรา8ตัวเลยนะคุณผู้ชมครอบแบบ4ทิศเลยครับ เดี๋ยวตอนนี้เรามีตังค์180,000นะครับให้เราอัพเจ้าไอ้นี่ตีแอร์เลยครับเอเรียวโกะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยฟาร์มต่อ มีคาสาตรงนี้ก็ขายทิ้งไปเลยฮะไม่ได้ใช้ละ โอเค อัพ Speed Dragon ต่อเลยครับ โอเคเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเราขายคูริลิน เหลือไว้4ตัวพอเอาไว้ให้แค่มัน stun นิดๆหน่อยๆพอละ เอายิงขายหมดเลยก็ได้นะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปวางหนวดดำไล่วางหนวดดำเลยฮะ อ้าว ไงเป็นงี้วะ ไล่วางหนวดดำครับ แล้วก็อย่าลืมตั้งลาดด้วยนะคุณผู้ชม อันนี้ผมตั้งยังตั้งแล้วโอเคโอ้ยโอ้ยโอ้ยแล้วก็มีคาสะเลยครับมีคาสะวางไปเลยครับ8ตัววางเข้าไป8ตัววางเข้าไป8ตัว เกียก็ ทีนี้เราก็ไปหาจุดวางแบบคูริลินสตรง stun หน่อย ให้มันสตรง stun หน่อยอ่ะ ผมก็จะวางแบบให้ทั่วๆพยายามทั่วๆแล้วกันพยายามทั่วนะ แต่ทั่วหรือเปล่าไม่รู้แต่ก็จะพยายามให้มันทั่วแล้วกันนะฮะ สวยงามครับ นี่ก็รอชนะอย่างเดียวแล้ว ไหนดูซิ เป็นไงสองพี่น้อง สองพี่น้องต้องขี้แตกนะสองพี่น้อง มันลุมตีบอสตัวนี้อยู่นะครับก็ไม่เป็นไรครับมันจะตีทีละตัวก็ปล่อยมันไปฮะเราไม่ซีเรียสอยู่ละ ยังไงมันก็ต้องตายอ่ะนะเดี๋ยวผมตั้งมีคาสาตัวหนึ่งให้มันตี strongest ไว้ดีกว่าอย่างน้อยๆมันจะได้แบบไม่ตายช้าเกินไปอ่ะนะ2ตัวแล้วกัน2ตัวตั้ง2ตัวตี strongest ไว้ มาดูว่าบอสมันจะตุยเย่ตัวนี้เหลือเลือด100 ล้านนะครับ60 ล้านครับแล้วก็ตุยเย่ไปในที่สุดครับมันตีตัวไหนต่อโอเคตีตัวนี้ต่อนะครับคุณผู้ชมตัวนี้เหลือเลือด 2B เท่านั้นครับเฮ้ยเดี๋ยวผมวางคูริลินตรงนี้ไปด้วย เดี๋ยวผมขายตัวนี้ก่อน นี่ ไปทางนู้นเหรอ ผมวางแถวนี้ไว้ด้วยละกัน เขาเรียกกันเหนียวโอเคตัวนี้เหลือเลือดเท่าไหร่300 ล้านนะครับแต่ตัวนี้ 1.6B ครับไอ้100 ล้านเนี่ยตายแน่นอนอยู่ละ เหลือ 1.6B 1ตัวครับ ยังไงก็ตาย โธ่มีกระสา8ตัวขนาดนี้รอดก็เก่งเกินเอาจริงครับคุณลิลินก็ได้แล้วเนี่ย นี่ไงเขาเรียกเสริม damage ลืมไปเลยว่าตังเหลือ เรียบร้อยครับเจอพลังคลื่นเต่าของคุณลิลินเข้าไปขี้แตกฮะ สำหรับ raid ซัน raid ก็ประมาณนี้แหละครับผมก็ค่อนข้างจะไม่ยากนะครับก็ไปลองเล่นตามกันได้อ่ะไปครับผม raid ต่อไปครับ raid พุชชี่นั่นเองฮะคุณผู้ชม ก่อนที่เราจะไปลง raid พุชชี่กันนะครับผมคือ raid พุชชี่เนี่ยมันเป็น raid ที่ไม่มีธาตุนะครับและบอสมันเลือด 9B เลยนะครับคุณผู้ชมการที่จะฆ่าบอสได้เนี่ยไม่สามารถตีสดได้นะครับด้วย unit ในปัจจุบันนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเดียวที่จะฆ่าบอสได้คือไอเซนครับเราจึงจำเป็นต้องเอาไอเซนมาด้วยนะครับเราก็เอาคุณลิลินออกครับเราเอาไอเซนใส่ไปแทนเลยคือถ้าไม่มีไอเซนก็คือยังไงก็ไม่รอดนะฮะคุณผู้ชมสำหรับ raid นี้นะครับโอเคแล้วก็ด้วยเซตนี้เนี่ยเราเป็นมิคาสะด้วยแล้วเนี่ยเราไม่สามารถอัพไอเซนตันได้ครับถ้าเราขาดสิ่งที่เรียกว่าปลาหมึกครับต้องเอาไปด้วยนะครับคุณผู้ชมโอเคเราก็ทำการใส่ orb อะไรให้เรียบร้อยนะครับเพื่อความสมบูรณ์นะครับคุณผู้ชมครับ นี่ใส่เข้าไปฮะและ orb ระยะที่เราใส่คุณลิลินไปเดี๋ยวเราเอาออกครับเอามาใส่ให้ไอเซนแทนครับ ไอเซนแต่ตัวนี้ฮะใส่เข้าไปเลยเรียบร้อยครับและนี่ก็จะเป็นเซตที่เราจะใช้ลง raid พุชชี่นะครับก็มันจะต่างจาก raid อื่นนิดนึงฮะเนื่องจากว่า raid มันไม่มีธาตุนะครับคุณผู้ชมก็ประมาณนี้ฮะไปก็ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปเลยเลยครับสำหรับ บิแซไพรซันฮะ โอเคเข้ามาถึงกด normal ครับแล้วก็วาง Speed Wagon ครับก็สำหรับ raid นี้คุณผู้ชมต้องแบบดูตามแล้วก็แบบว่าเป๊ะๆนิดนึงนะครับเนื่องจากว่ามันเป็น raid ที่เราต้องใช้ไอเซนในการโคลนบอสนะครับซึ่งใช้ตังค์เยอะมากๆการฟาร์มมันต้องค่อนข้างจะแบบว่าเป๊ะๆนิดนึงนะคุณผู้ชมเราต้อง save เงินนะครับถ้าใครดูไม่ทันตามไม่ทันนะครับคูณ 0.5 คูณ 0.25 เอานะครับผมจะไปแบบไวๆนะเดี๋ยวผมเล่นคูณ 3 เอาไว้ว่าเดี๋ยวช่วงประมาณ wave 7 wave 8ที่มันต้องทำอะไรเยอะๆเดี๋ยวผมเปิดคูณ 1แล้วกันผมกลัวคนตามไม่ทันว่ะคือผม test แบบคูณ 3 มาแล้วโอเคตรงนี้ไม่มีอะไรครับฟาร์มจนถึง wave 3เลยครับพอขึ้น wave 3ครับวางมิคาสานะครับฝั่งละตัวครับแบบนี้นะครับ ปั๊บแล้วกลับมา Speed Wagon ครับรอครับรอ ไปครับ กดรัวๆเลยครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจับได้ถึงขั้น8นะครับแล้วก็จะวางไอจังได้1ตัวครับ นี่แล้วก็รอวางไอจังครับ วางไปปั๊บนี่มันจะพอดีเลยแล้วก็ อัพ Speed Wagon ต่อครับแล้วอัพไอจังครับ อัพเสร็จปั๊บ buff เลยครับ นี่ครับอัพ Speed Wagon ต่อครับ แล้วอัพไอจังต่อครับตรงนี้อัพต่อไปได้แล้วให้เราวางมีคาสาเพิ่มอีกฝั่งละตัวครับ แบบนี้ครับ โอเคอัพ Speed Wagon ต่อครับ แล้วก็อัพไอจังต่อครับรอครับ รอตังครับว่ามันจะอัพได้หรือเปล่าอัพได้ครับ จากนั้นครับ wave นี้ครับให้เราวางมีคาสาเพิ่มอีกฝั่งละตัวครับไอ้ฝั่งละ2ตัวครับเป็นฝั่งละ4ครับ แล้วก็ฟาร์มตังครับ wave 9ครับ อัพ Speed Wagon ต่อครับแล้วอัพไอจังต่อครับ จากนั้นครับเตรียมวางครับเตรียมวางเทพกรรไกรเลยครับมหาเทพกรรไกรฮะ อัพครับอัพเป็น Full AOE ครับ แล้วก็ฟาร์มตังต่อครับ เอ้ยผมลืมเปิดคูณ1เล่นให้ดูโทษ เอาเป็นว่าเปิดความเร็ว 0.5 ดูแล้วกันนะคุณผู้ชม โอเคตรงนี้ก็ฟาร์มตังต่อครับ แล้วก็สลับกันอัพไปเรื่อยๆครับ ยังไม่มีอะไรยังไม่มีอะไรต้องห่วงนะครับตัวแอร์นี่ปล่อยไปเลยครับ เwave นี้ครับอัพ Speed Wagon ต่อครับ โอเคตรงนี้ครับคุณผู้ชมมารออัพเจ้าไอเทพกรรไกรครับ ใน wave หน้า เราต้องอัพเทพกรรไกรฮะป้าบอัพขึ้นให้ตีแอร์ครับ จากนั้นครับ ฟาร์มตังต่อครับตัวไหนก็ได้ครับอัพไปเลยครับ อัพตัวไหนได้อัพเลยตัวไหนอัพไม่ได้ก็ข้ามไปก่อน wave นี้ครับอัพ Speed Wagon ต่อเลยครับ อัพไปจังได้ไหม อัพได้ก็อัพอัพไม่ได้ก็ไม่เป็นไรฮะ แต่มันน่าจะอัพได้นะ เนี่ยอัพได้เห็นไหมบอกแล้ว wave 15ครับ wave นี้เราก็จะฟาร์มเป็น wave สุดท้ายนะครับคุณผู้ชมก็อัพไป ก็ได้แค่นี้แหละแล้วก็วางปลาหมึกเลยครับ วางปลาหมึกอัพไปเลยครับอัพไปให้สุดครับ อัพไปให้สุดอัพไปให้สุดอัพไปให้สุดเลยจ้าโอเคเรียบร้อยครับตรงนี้ก็มาวางไอเซนครับ วางไอเซนครับวางสักประมาณตรงนี้ อัพไปครับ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  ประมาณนี้ครับ ก็รอคนบอสแค่นั้นแหละเสร็จ ปล่อยให้มันเป็น Full AOE ก่อนนะครับคุณผู้ชมพอเคลียร์มอนหมดแล้วเดี๋ยวค่อยปรับเป็นอัพตันนะครับ ให้มันเป็น Full AOE ไว้ก่อน ไม่ต้องรีบอัพตันนะคุณผู้ชม มันจะได้เคลียร์มอนไวๆนะครับไปเดี๋ยวเปิดเอฟเฟกต์กรรไกรหน่อยเด้ มันจะบึ้มบั้มซัมเบ้มั่วซงกันขนาดไหน
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ปาบ ปุโรปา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 ด ปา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 ด ปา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 ด โอเคตอนนี้เหลือแต่บอสแล้วนะครับผมขายกรรไกรแมนเลยครับ ผมขายมีคาสาผมขายทุกอย่าง ขายหมดฮะ ผมรอโคนบอสอย่างเดียว รอบอสแบบใกล้ๆก่อนตรงนี้น่าจะได้ปะ เอ้ยฮะ อ้าวผมลืมถอนตังค์โอ้โหว่าทำไมอัพไม่ได้เอ้ยถอนตังค์ โอเค ป้าบ โค้ดบอสจ้า อ้าวบอสไม่ตาย เอ้ย เหี้ยแล้วบอสไม่ตาย โอ้ โอเคตายแล้วตายแล้วตายแล้ว แม่ไอ้บอสแกเกือบทำให้ฉันดูแย่นะ <laughs> เกือบไปเกือบไป <laughs> คือสาเหตุที่บอสมันโดนชน2ตัวไม่ตายเนื่องจากว่ามันมีตัวหนึ่งที่โดนเราตีจนน่วมอยู่ไงโอเคก็หมดไปนะครับ4 raid นะครับผมก็จะมี raid เมเรียดัส Demon Mark raid นะครับ raid ทันจิโร่ซัน raid นะครับ raid กัตนะครับ Berserker raid นะครับ raid พุชชี่นะครับบีแซไพซัน raid ก็จบไปนะครับ EP 2 4 raid นะครับ raid 19 FC raid ก็เดี๋ยว EP หน้า raid เพจนะครับก็รอติดตามชมรักกันนะครับใครยังไม่กดติดตามกดไลค์กดให้กันด้วยนะจ๊ะแล้วเจอกันบ๊ายบาย